สวัสดีครับคืนนี้คือช่องของน้องแสนคำตอนนี้ก็ชาวช้างประมาณ200กว่าเชือกมาไหว้ศาลพระครูพระกำช้างครับ มาทำพิธีบวงสรวงศาลประกำพระครูครับ เยอะแยะเลยครับนี่ช้างอยู่ นี่หนาวน้องกำแพงน้องแสนคำน้องกาละมังก็มาฮะเยอะแยะเลยครับนุ่นกำลังทำพิธีไหว้อยู่ครับ อยู่ประมาณ200กว่าเชือกฮะ วันที่13พฤศจิกาจะไปรับกฐินโจร จะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเข้าไป ทอดกฐินก็ได้นะครับนี่ตอนนี้มาไหว้ศาลพระครูพระกำช้างครับนี่ฮะ เยอะแยะเลยช้างเยอะแยะเลยครับมาเยอะ มาเพียบ มาเยอะเยอะเลยมากันเยอะแยะเลยนี่ถอดเสื้อครับ ควานช้างต้องถอดเสื้อนุ่งผ้าสลง ผ้าขาวม้าคาดหัวครับ ควานช้างเปลี่ยนชุดเลย
เปลี่ยนชุดเลยครับ ผ้าสรงสวมทับไปเลยไม่ต้องถอดผ้าสรงสวมทับกางเกงไปเลยถอดเสื้อแล้วก็ผ้าขาวม้าโพกหัวนะครับ สรงสวมทับกางเกงเลยง่ายดี
เยอะครับไม้ถอนออกหมดไม่ได้มันหนาว โพกหัว พากันมา
โอ้
ก็เอาหญ้ามาให้กินไม่กินเด้บัดนี้พากันสอนหญ้าแล้วบัดนี้ ขับรถอยู่แน่เลยเด้องาจุ้ย จุ้ย ขับรถอยู่แน่เลยเด้อจุดรถจุเซอร์เลย ไม่ต้องไปส้ม จ้าเฮ้ยอันนู้นปลาดาวครับสายพังสายฟ้า เมื่อกี้ช้างเขาอยากกลับบ้านอยากเดินกลับ นี่ฮะ ไม่ร้อนหรอกครับแต่มันกระเตา <laughs> นี่เยอะแยะเลยครับช้าง
ผ้าโพกหัวผ้าขาวม้าสวม
ครับมาเยอะเลย200กว่าเชือกแล้วครับเกือบเข้า300แล้วตอนนี้ช้างมาเกือบเข้า300แล้วครับ เช็คมาตลอดเดินมาตลอดครับ มาไหว้ศาลพระครูประกำช้างครับ
โอ้ขอบคุณมากสวยสวยสวย
เยอะแยะ มาไหว้
อยู่โดยรอบครับรอบบริเวณลานพระครูประกำให้ได้เห็นช้างเยอะๆนะครับ
ครับลานพระครูประกำช้าง ไอ้ก็ไล่บัวกระนองมา <laughs> นี่นะครับเคยเห็นอันนี้ช้างเผือกครับนี่เผือก นี่ไม่ใช่เผือกเผือกนี่นะฮะเผือกเล่นขี้ตม เผือกเล่นตม <laughs> อันนั้นช้างดำนั่นทางลงนั่น มาทางพี่เขาว่ามาทางพี่ มูเจ้าไปเลยช้างใหญ่ๆ ถ่ายรูปเจี๊ย ถ่ายวิดีโอ โจ้เปาะเลยบ่ เออ จุ้ยถ่ายวิดีโอเนอะ จุ้ยที่ ถ่ายพืดๆละจุ้ยเนี่ยอันนี้ เปาะวิดีโอนั่นน่ะ นี่ฮะ เจ๊ เจ๊เจ๊จุ้ยเปาะเจ๊จุ้ยเจ๊ เจ๊ถ่ายจริงเรื่อยๆอันนั้นลุง นี่ครับสีดอทันใจช้างที่สูงที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับ สูงมากครับสูงมากเลยครับนี่ สูงมากเลยครับ นี่ฮะชาวช้างมาเยอะแยะเลยครับ นี่ฮะเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าย่างมาย่างมาแล้วครับ ย่างมาแล้วอ้าววันนี้พี่เอกก็มาด้วยครับครับพี่เอกนั่น นะฮะ เยอะง่ายเยอะ เนี่ยไปแล้วเดี๋ยวเขาเรียกเจ้าหน้าที่เรียกช้างน้อยไปแล้วอยู่ตรงหน้าศาลพระครูครับ นี่ศาลพระครูประกำ นี่ฮะ ครับ พระครูประกำช้าง เอา เยอะเลยครับมีแต่หลังลายก็มีนะครับควานช้างบางเชือกก็หลังลายก็มีหลังดอนก็มีด้วยครับ หลังเผือก <laughs> ควบ พาได้ช่วย เอา ไอ้ลอตาคำ เอา เยอะแยะ นี่ครับพระครูประกำช้างชาวช้างก็มาไหว้ศาลพระครูครับประมาณ300ก็เชื่อครับพี่ๆครับ อันนี้ก็ ช้างบ้านหนองบัวครับบ้านช้างที่ทิ้งครับ นิ่งหนองก็มาลุงเนบก็มาเยอะแยะเลย โอ้ชาวช้างมาเยอะครับ มาเยอะแยะเลย ซ้อม นี่ครับมาอยู่หน้าศาลพระครูประกำช้าง ครับ ครับครับ แล้วครับอันนี้ในบัวขาวก็มาครับบัวขาว บัวขาวครับ นี่ละ เดินตามไปเลยครับ ครับ เยอะแยะเลยครับ ครับ นับไม่ถ้วนครับช้างนับเช็คไม่ได้แล้วครับโน่นสี ครับ ยังจะมีกระบวนแห่ประมาณ9 โมงกว่าๆนะครับยังมีแห่ไปในหมู่บ้านครับตอนนี้เรามาไหว้ศาลพระครูประกำช้างไหว้เสร็จแล้วก็เราก็ต้องเดินแห่เข้าไปในหมู่บ้านครับ แล้ววันที่13ก็อีก ไปรับกฐินโจรครับวัดที่ยังไม่มีเจ้าภาพจองเป็นกฐินก็เป็นกฐินโจรมันอีก200กว่าเชือก ครับ เยอะแยะครับพระครูประกำช้างครับที่ชาวช้างนับถือที่สุด ในประเทศไทยนะครับชาวช้างนับถือพระครูประกำช้างครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามน้องแสนคำด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะมีต่ออีกครับ